สวัสดีครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะมารีวิวในโหมดพ่อครัวกันสักเล็กน้อยนะครับก็คือผมได้เจ้าตัวเครื่อง blender มานะครับหรือว่าบางคนเนี่ยก็อาจจะเรียกว่า เครื่องผสมอาหารนะครับแบบมือถือนะครับของยี่ห้อ Bosch นะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาแกะกล่องพร้อมกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างผมไม่เคยแกะกล่องมาก่อนเหมือนกันสำหรับเจ้าตัวนี้อ่ะถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวไปชมกันเลย ก็สำหรับเจ้าตัวเครื่องนี้นะครับหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเป็นแบบเครื่อง blend ที่แบบผสมเป็นเครื่อง blend ฉบับมือถือนะครับก็คือคุณสามารถที่จะเอาเครื่องเจ้าตัวนี้ไปทำการ blend ในหม้อได้เลยนะครับซึ่งทำให้เนี่ยสะดวกสบายมากบางคนแบบแบบว่าอยากผสมทำเป็นซุปอะไรเงี้ยก็สามารถจะใช้เจ้าตัวเนี้ยลงไปในหม้อซุปได้เลยคือไม่ต้องเอาออกมาข้างนอกนะครับเพื่อทำการ blend อีกทีอะไรอย่างเงี้ยก็เจ้าตัวนี้เนี่ยก็เลยทำให้มีความสะดวกมากขึ้นนะครับจริงๆแล้วมันมีหลากหลายรุ่นหลากหลายยี่ห้อนะครับแต่ว่าสิ่งที่เลือก Bosch มาเนี่ยด้วยความที่ว่า1ก็คือเจ้าตัวนี้เนี่ยเขารับประกัน2ปีนะครับแล้วก็เรื่อง service support ของทาง Bosch เนี่ยค่อนข้างดีนะครับทางผมเนี่ยก็เลยเลือกเจ้าตัวยี่ห้อนี้นะฮะก็เดี๋ยวมาดูยี่ห้อมาดูข้างนอกกันก่อนข้างนอกเนี่ยเขาบอกว่ารุ่นเจ้าตัวนี้เนี่ยมีกำลังอยู่ที่750 วัตต์เป็นโมเดล MSM นะครับไม่ใช่ MSN นะ MSM 67160 นะครับไม่แน่ใจว่าใครทันยุค MSN หรือเปล่านะครับแต่อันนี้เป็น MSN นะ MSM นะครับสิ่งที่เขาให้มานะครับก็จะประกอบไปด้วยเข้าใจว่าเป็นถ้วยปั่นนะครับอันนี้เนี่ยสำหรับปั่นข้างนอกนะครับแล้วก็โหลนะครับสำหรับตีครีมนะครับแล้วก็มีเจ้าตัวหัวตะแกรงตัวนี้นะครับไว้สำหรับตีฟองอะไรก็แล้วแต่หรือว่าตีครีมชีสอะไรพวกนี้นะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะปรับ speed ได้ถึง12 speed นะครับโมเดลเนี่ยเขาใช้ชื่อว่า Ergo Mix สำหรับเจ้าตัวนี้อ่ะเดี๋ยว มาแกะกล่องกันนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ย Make in Slovenia เลยทีเดียวนะครับสำหรับเจ้าตัว Bosch ตัวนี้ แกะมานะครับสิ่งที่เจออันดับแรกก็คือใบรับประกันสินค้านะครับก็มีบัตรรับประกันสินค้ามาให้ในกล่องนะครับ ก็มี ตัวเครื่องมาให้1ตัวนะครับแน่นอนแหละต้องมีตัวเครื่องนะครับหัวปลั๊กเป็นแบบยุโรปนะครับ2หัวนะครับอย่างนี้ นี่นะครับหัวปลั๊กเป็นแบบอย่างนี้นะครับ2หัวนะเสร็จแค่2ขาไม่ใช่3ขานะครับเดี๋ยวเราวางตัวเครื่องไว้ก่อนเนาะ แล้วก็มีตัวตีเป็นตัว blend ตัวตีแป้งตัวตีครีมมาให้นะครับก็แยกชิ้นส่วนกันมานะครับคุณสามารถที่จะ ประกอบมันเข้าไปนะครับ แล้วก็แยกออกมาเพื่อทำการล้างได้นะครับตรงนี้ประกอบแล้วจะเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีฝาพลาสติกมาให้นะครับฝาพลาสติกในการปิดโถนะครับนี่มาให้มีน่าจะมีโถอยู่2ไซส์นะครับ มีคู่มือ มาให้1เล่มนะครับแต่ว่า ไม่มีภาษาไทยอยู่ข้างในนี้นะครับมีคู่มือมาให้1เล่ม จริงๆมีคู่มือมาให้2เล่มนะครับแต่ว่าทั้ง2เล่มเนี่ยก็ไม่มีภาษาไทยอยู่ดีนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ แล้วก็มีถ้วยมาให้อีก1อันนะครับ คือมันห่อกระดาษกับห่อพลาสติกนะครับเพียงแต่ว่าทั้งคู่เนี่ยก็เป็นถ้วยพลาสติกเหมือนกันตอนแรกผมก็จะว่าที่มันห่อกระดาษไว้น่าจะเป็นถ้วยแก้วแต่ก็ไม่ใช่นะครับนี่อันนี้เนี่ยเป็นโถปั่นนะครับ ปึ๊บนี่เป็นโถปั่นนะครับข้างในจะมีตัวมีดอยู่ข้างในนะครับนี่โถปั่นตัวนี้ แล้วก็ตัวฝานะครับเป็นเขี้ยวสำหรับล็อกนะครับ แล้วก็ นี่นะครับโถปั่น อ่ะเดี๋ยวมาดูตัวเครื่องกันสักเล็กน้อยตัวเครื่องนะครับหัวที่เขาติดมาให้ด้วยเนี่ยก็จะเป็นหัวสำหรับ blend ปั่นเฉพาะคือวัสดุเนี่ยก็คือเป็นน่าจะเป็นสแตนเลสนะครับ food grade ตรงนี้ก็คือเวลาคุณทำอาหารนะครับคุณอยากจะเอาอยากจะ mix blend ในหม้อเลยเนี่ยคุณสามารถที่จะใช้เจ้าตัวหัวเนี่ยนะครับจิ้มลงไปในหม้อแล้วก็กดเพื่อทำการใช้งานได้เลยนะครับตรงนี้ปุ่มอยู่2ปุ่มนะครับก็จะเป็นแบบปุ่มแบบ กดด้วยมือนะครับก็คือ กดปุ๊บจะปั่นแล้วก็พอปล่อยน่าจะหยุดนะครับส่วนอีกปุ่มหนึ่งก็คือปุ่มเปิดนะครับก็คือจะปั่นไปนะครับแล้วก็ ถ้าเกิดทีเนี่ยถึงจะหยุดนะครับส่วนด้านบนเนี่ย เป็นปุ่มในการปรับ speed นะครับสามารถปรับระดับได้ทั้งหมด12ระดับนะครับส่วนการจะใช้ อุปกรณ์ตัวอื่นนะครับ ก็คือเจ้าตัวหม้อไอ้ เจ้าตัวถ้วยในการปั่นตัวนี้นะครับถ้าเกิดคุณถอดฝาออกนะครับ มันก็จะเป็น ถ้วยดีๆนี่เองคือพอเราปั่นเสร็จปุ๊บเนี่ยเราสามารถที่เอาถ้วยนี้เนี่ย ปิดฝานะครับแล้วก็สามารถเก็บได้จะได้ไม่ต้องเปลืองภาชนะอย่างอื่นอีกนะครับในกรณีที่คุณเนี่ยมีเจ้าตัวนี้อย่างเดียวนะครับ ส่วนถ้วยอีกไซส์หนึ่งถ้วยเอาไว้ปั่นอะไรก็ได้หรือว่าจะตีเจ้าตัวครีมตัวนี้ข้างในอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็พอตีมเสร็จปุ๊บก็ปิดฝาได้ฝาที่เขาให้มานะครับตรงนี้ ถ้วยตัวเล็กที่เขาให้มานะครับตรงนี้อยู่ที่ประมาณ600 มิลนะครับส่วนถ้วยใหญ่ตรงนี้เนี่ยเนื่องจากไม่มีปริมาตรบอกนะครับผมก็เลยไม่ทราบว่ามันอยู่ที่เท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวเรามาลอง ใช้งานดูก่อนสักเล็กน้อยนะครับ มาเริ่มกันที่เครื่องเจ้าตัวนี้ก่อนวิธีการเปลี่ยนหัว ในการใช้งานเนี่ยก็คือมันจะมีปุ่มอยู่ด้านข้างนะครับมีปุ่มอยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับก็สามารถที่จะกดลงไปแล้วก็เปลี่ยนหัวมาได้เลยต้องบอกว่าง่ายมากเลยทีเดียวนะครับ ผมขอใช้เป็นเจ้าตัวเครื่องตัวนี้นะครับเนื่องจากว่าถ่ายรีวิวจะได้ไม่อันตรายนะครับอ่ะ นี่นะครับก็ เสียบเจ้าตัวเครื่องนี้ลงไปนะครับหัวมันจะดังคลิกเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาลอง ใช้งานกันดูตอนนี้เราก็เสียบไฟเรียบร้อยแล้วนะครับผมปรับไปที่ระดับ1นะครับเดี๋ยวมาลองดูว่าเป็นอย่างที่ผมพูดหรือเปล่านะครับว่ากดตัวนี้เนี่ยพอกดแล้วมันจะปั่นแล้วพอหยุดมันก็จะเลิกปั่น พอกดปุ๊บมันก็จะปั่น พอเลิกกดปุ๊บมันก็หยุดปั่นนะครับ แล้วก็ข้างบนเนี่ยเป็นปุ่มเปิดโอเคครับเมื่อกี้ผมอาจจะอธิบายผิดไปสักเล็กน้อยนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยเจ้าตัวปุ่มเล็กนะครับจะเป็นการ ปั่นที่ความเร็วสูงสุดนะครับส่วนเจ้าตัวบนเนี่ยก็คือจะเป็นการปั่นที่ความเร็วที่เรากำหนดไว้นะครับตรงนี้อย่างถ้าเกิดปรับความเร็วเนี่ย ไม่ว่าคุณจะปรับความเร็วเท่าไหร่นะครับถ้าเป็นปุ่มเล็กด้านล่างเนี่ยมันจะปั่นด้วย speed 12 เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าใช้ ตัวบนเนี่ยมันจะปั่นตามความเร็วที่คุณตั้งเอาไว้นั่นเอง นะครับตรงนี้ แต่ว่าไม่มีการเปิดปิดค้างนะครับก็คือกดปุ๊บ ก็คือจะปั่นนะครับพอหยุดกดปุ๊บมันก็จะหยุดทันทีนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ ก็เป็นการใช้งานที่ค่อนข้างง่ายมากนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นี่ก็ถอดมาประกอบ แค่นี้เอง ง่ายๆนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ต้องบอกว่าน้ำหนักของเขาเนี่ยมองว่ากำลังพอดีมือนะครับแล้วก็เครื่องที่เอาไว้ blend ในหม้อเนี่ยก็คือเขามีเจ้าตัวหัวอย่างเงี้ยครอบเอาไว้นะครับทำให้เวลาที่เรา blend ในหม้ออย่างเงี้ยมันไม่ไปเจ้าตัวใบมีดเนี่ยมันไม่ไปขูดหม้อนั่นเองนะครับก็ ถือว่าออกแบบมาใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้โอเคก็ขอจบการรีวิวแกะกล่องแต่เพียงเท่านี้นะครับก็เจ้าตัวนี้เนี่ยผมมองว่าถือว่า ใช้งานได้ดีนะครับโอเคยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ